สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสายชิวลมชมเลวันนี้พบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ หาดผาแดงกันนะครับ ในเช้าวันนี้ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆที่เราจะต้องออกเดินทางจากชายฝั่ง ของเราหน้าศาลาพระพาร5นะครับ เราก็ออกเดินทางกันไปนะครับ ใครที่นะครับเดินทางผ่านมาที่จังหวัดชุมพรนะฮะก็อย่าลืมนะครับทักทายกันได้ กับผมนะครับ สายเอกสายชิวลมชมเลนะครับ พาเพื่อนๆไปตกหมึกตกปลากันได้พอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาที่หาดผาแดงเนื่องจากผมตกปลาอยู่ในบริเวณนี้ก็เลยจะ นำเพื่อนๆเข้ามาดูกันนะครับ ว่าความสวยงามของหาดผาแดงมีอะไรบ้าง
ดีครับเพื่อนๆตรงนี้เข้าไปต้องพายด้วยฮะ
นะ
เผื่อมีหิน
ก็มาถึงบริเวณหน้าหาดแล้วนะครับตรงนี้ต้องพายเรือเข้าไปนะ ไม่สามารถติดเครื่องเรือเข้าไปได้ นะครับ เนื่องจากมีหินและก็ปะการังบางส่วนนะครับอาจจะ ทำให้เรือชนได้ นี่ครับน้ำใสๆสวยๆกันเลย ตรงนี้ต้องพายเรือเข้าไปนะครับ นี่ไง เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูได้เลยครับว่าน้ำตรงนี้จะสวยมากแล้วก็ใส จะมีหินปะการังบางส่วนนะครับตั้งแต่ จุดที่เรานำเรือเข้าไปตรงนี้ มันจะเป็นหิน เหมือนมีฟอสซิลขึ้นนะครับเป็นขาวๆผมก็ไม่มั่นใจว่า มันเป็นการ ก่อตัวขึ้นมาจากธรรมชาติแบบไหนนะครับนี่อธิบายไม่ถูกต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์นะครับผมเป็นชาวประมง นะครับ ก็ไม่ทราบ รายละเอียดตรงนี้ดีเอาเป็นว่ามันเป็น หินเหมือนปะการังก็แล้วกันนะ นี่ฮะ น้ำใสๆสวยๆตรงนี้นะครับ จากจุดนี้นะครับหาดผาแดง ใครที่เดินทางผ่านประตูภาคใต้มาจังหวัดชุมพร จากตัวเมือง มาทางหาดไซรี จะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ14กิโลนะครับจากหาดพาราดอนถึงจุดนี้ก็ประมาณ2กิโล นะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆ signature ตรงนี้อยู่ที่ หาดของเขาที่เข้าไปที่เที่ยวตรงนี้จะมี จุดท่องเที่ยวตรงนี้ลักษณะเด่น จะเป็นผาแดงนะครับ ซึ่ง เป็นจุดที่สำคัญมากนะฮะใครที่เข้ามาเที่ยวตรงนี้ สำคัญเลยครับเป็นจุด อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่ามาถ่ายรูปนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆได้ ลืมจุดนี้ไปนะครับในเมื่อผ่านประตูภาคใต้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เราจะได้มีโอกาสได้มาเปิด โลกใหม่ประสบการณ์ใหม่ใน ที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างเป็นหาดผาแดงที่สวยมากนะ ถ้าหากใครได้มาดู พื้นที่จริงๆแล้วผมบอกได้เลยตรงนี้ว่าค่อนข้างที่จะสวยมากเลยครับผม บริเวณหาดตรงนี้นะครับหาดทรายขาวๆเงียบสงบ บริเวณหาดตรงนี้นะครับพักผ่อนชิลๆกันได้สบายเลยนะฮะตรงนี้ ดูบรรยากาศรอบข้างก็โอเคนะ ผมว่า สบายๆนะครับใครที่มาเที่ยวตรงนี้ก็ มาเที่ยวได้เลยนะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็เดินทางมาไม่ไกลนะครับ ถ้าเดินทางจากในเมืองมาผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ประมาณ 13-14 กิโลนะ จากหาดพาราดอนภาพก็มาไม่เกิน2กิโล หากว่าเพื่อนๆจะเดินทางมาเที่ยวก็เหมาะมากเลยครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสักครั้งหนึ่งที่ได้เดินทางมาถึงจังหวัดชุมพร ที่มีที่เที่ยว ที่สวยขนาดนี้ จริงๆแล้วจุด ที่เป็น signature ของมันก็จะอยู่ตรงบริเวณหินที่มี รูอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปที่จุดนี้นะฮะ อันนี้เราก็แค่เดินเข้าไปอีกนิดหน่อยก็จะถึง จุดที่เป็นหินก้อนใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีรูอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูบริเวณด้านบนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปถึงจุดนั้นก่อนนะครับ พอดีว่าวันนี้เหมาะมากเลยครับมาถึงที่ชายหาดผาแดง พอดีน้ำแห้งเลย น้ำแห้งพอดีเลยครับ เดินเข้าไป ได้ไม่ยากนะฮะเพราะน้ำแห้ง คลิปของผมนี่นะครับ มาเที่ยวหาดผาแดงวันนี้ก็นะครับ คลิปผมเหมาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ฮะที่นอนไม่หลับนะฮะ ดูคลิปของผมในช่วงที่นอนไม่หลับนะครับ หลับได้เลยนะครับ จริงๆนะฮะหลับได้เลยผมแนะนำให้ดูตอนที่นอนไม่หลับนะฮะอย่าดูตอนที่รู้สึกดีๆนะครับ ดูตอนที่นอนไม่หลับแล้วจะหลับทันทีครับ อันนี้ผมแนะนำเทคนิค นะครับ อันนี้ก็ บอกไว้ นะครับเล่าสู่กันฟังสำหรับเพื่อนๆนะ <laughs> แต่บอกตรงนะครับ หินตรงนี้ค่อนข้างสวย สวยงามเลยทีเดียวตรงนี้ ดีนะเนี่ยน้ำลง เดินได้ถึงหินก้อนนี้เลย ดีเนี่ยที่น้ำลง ขึ้นไปได้ป่าวะอันนี้ เดี๋ยวนะ ลองดูดิโอ้จริง เดี๋ยวขึ้นไปบนนี้ดูดิ เอ้ยอ่ะ นี่ นี่ครับนี่นะครับ ไปดูนะ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายครับ นี่ฮะ ตรงนี้ นี่ครับเป็นหินใหญ่เลยครับ เฮ้ยนี่มันมี เหมือนบ่อน้ำเลยเนี่ย มีเหมือนบ่อน้ำเลย นี่ พอน้ำลงแล้วเห็นมันบ่อน้ำเลย นี่ ลงไปแช่น้ำได้เนี่ยลงไปแช่น้ำได้ครับตรงนี้ ลงไปแช่น้ำ นี่ มาถึง นี่ เดี๋ยวเราไปดูปลายหินกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆ นี่ไง ดีนะเอารองเท้ามา คิดว่าจะไม่เอามาแล้ว เดินยาก จังหวะดีเหมือนกันน้ำแห้งนี่ครับน้ำ นี่น้ำแห้งถึงตรงนี้เลยฮะ นี่ครับเดี๋ยว สูงขึ้นไปตรงนี้เป็นบริเวณหน้าผานะ นี่ครับนี่ วิวสวยงามมากครับผม บรรยากาศดีบรรยากาศดีสวัสดีครับคุณอะไรนะ วิวสวยน่าถ่ายรูปใช่ครับ นี่ครับ อากาศดีครับถ่ายรูปได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น คลิปนะครับ ลงไปให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะ สวยมากครับ อากาศกำลังสบายสบายวันนี้ไม่ร้อน เดิน แต่ปีนขึ้นไปได้สวยเลยเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ ถ้าปีนขึ้นไม่ได้สวยเลยครับข้างบน วิวดีมากครับ อากาศดีครับ เดี๋ยวผมนั่งมองๆก่อนไม่แน่ผมอาจจะ ทะลึ่ง ปีนขึ้นไปก็ได้ครับเดี๋ยวรอดู ตอนนี้หอบอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆครับนี่ครับ อยู่ตรงนี้กันเลยนะครับ หาดผาแดงหรือหาดฝั่งแดงครับ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆสายชิวลมชมเลนะครับ ที่นี่ปากน้ำชุมพรนะครับชุมพร ใครที่ผ่านมาแวะเข้ามาก็นะครับมาเที่ยวกันได้นะ วันนี้ผมไล่กี่ นาที วันนี้7 โมง 8 โมงโอเค ได้อยู่ ไลฟ์ข้างนอก แบตเตอรี่ผมอาจจะอยู่ไม่นานนะ นี่ครับหาดฝั่งแดงฮะ ดูเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆครับ สวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ แวะมานะครับจะมาเที่ยวชุมพรนะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ จะตกหมึกตกปลาอะไรก็ทักทายกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะ ใครไม่ตกหมึกตกปลาก็แวะมาแล้วก็จะมานั่งที่บ้านกันได้ครับ ก็ บรรยากาศที่บ้านก็จะมีเขาเรียกเป็นบ้านรากไม้ฮะบรรยากาศดีๆนะจัดไว้ให้เพื่อนๆได้ มาเที่ยวมานั่งทักทายกันคุยกันที่บ้านนะครับผมใครที่ผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ดู คุณจักรสวัสดีครับคุณจักรสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขนของลงไปก่อนนะครับ ของเยอะไปนั่งข้างล่างดีกว่าน่าจะสบาย หรือตรงนี้มาเห็นวิวดีวะ สวัสดีครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมนั่งพักกลางโต๊ะก่อนนะ สบาย สบายนะ นั่งบรรยากาศชิวๆสบายสบาย หน้าแบกกีตาร์มาเล่นหนอ ที่ผมแบกของมาก็เหนื่อยกับตาย <laughs> ครับหน้าแบกกีตาร์มาเล่นฮะใช่ใช่ ถ้ามีเพื่อนๆมาอีกสักคนหนึ่งครับ โอเคเลยช่วย กันขนของมาได้ครับมายากนิดนึง มีเพื่อนๆครับพอดีวันนี้มาคนเดียวครับผม ไม่ได้พาของอะไรมามากครับ หน้าแบกกีตาร์มาเล่นใช่ครับบรรยากาศดีๆตรงนี้ นั่งทำอะไรกินได้สบายๆครับ นะ เพื่อนนะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะผมไปดูวิวเลย สบายๆนั่งชิวๆกันบนลานหินตรงนี้เลยครับ สบายๆครับผม อากาศดีมากครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆครับใครที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายครับ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ ได้ยินเสียงชัดไหมฮะ คุณว่านได้ยินเสียงชัดไหมครับผม มุมทางฝาวิวดี คุณว่านได้ยินเสียงที่ ส่งสัญญาณไปไหมครับตอนนี้ โอเคชัดแจ๋วนะครับ ฮะ FC บอกชัดแจ๋วนี่ครับ ว้าย นั่งสักพักก่อนนะ หอบเลยฮะ เมื่อก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นที่เที่ยวของ ชาวต่างจังหวัดนะครับมาเที่ยวเยอะมาก เยอะมากแล้วก็บริเวณด้านหลังผมนี่นะครับ ที่เห็นนี่นะ ข้างบนจะเป็นร้านอาหาร จะเป็นร้านอาหารข้างบน และเขาจะมีบันไดนะครับ มีบันไดห้อยลงมาเหมือนบันไดลิงห้อยลงมา ตอนนั้น ผมน่าจะ อายุสักประมาณ 8-9 ขวบได้ จะมีร้านอาหารอยู่ด้านบนหินผาข้างหลังผมนี้แหละครับ เป็นบันไดเหล็กลงมาครับ ใครที่จะลงมาเที่ยวเมื่อก่อนมันจะลงมาเที่ยวยากมาก มันจะต้องปีน บันไดตรงนี้ลงมานะ ปีนบันไดลงมาตอนเนี้ยณวันนี้แล้วเนี่ย ก็ผ่านมา 30-40 ปีแล้ว ร้านอาหารก็ไม่มีแล้วร้านอาหารตรงนี้ไม่มีแล้วครับมีแต่ส่วนมีข้างบนมีครับแต่ต้องขยับไปทางด้านอื่น นะ ขยับไปตรง ส่วนอื่นนะครับแต่ส่วนบันไดที่ห้อยลงมาที่คนจะปีนลงมาเที่ยวตรงนี้นะ มันโดนน้ำทะเลเซาะไปแล้วครับผม แล้วก็ หายไปแล้วตอนนี้ใครที่จะมาเที่ยวก็ ต้องลงมาทางด้านอื่นครับถ้าไม่ได้มาทางเรือ ต้องลงมาทาง ต้องเดินมายากหน่อยนะมันจะต้องผ่านป่าลงมานะครับ เดินมายากหน่อย วันนี้ผมมาเรือเข้ามา ก็จะมาง่ายนิดนึงครับ แต่นั่นแหละครับมันมีหินเยอะนะเวลาใคร เพื่อนๆคนไหนที่มีเรือหรือว่าอยู่แถวๆนี้ก็อันนั้นเขาน่าจะรู้อยู่แล้ว มันจะมีหิน ก่อนจะเข้าฝั่งมีหินเยอะพอสมควรครับ ถ้าจะมาก็คืออยู่ใกล้ฝั่งเมื่อไหร่เราก็ แค่พายเรือเข้ามา พายเรือเข้ามาใกล้ สวัสดีครับสวัสดีทักทายครับสวัสดีทักทายเพื่อนๆครับ นานๆได้กินข้าวทีนก็นะครับไม่คุ้มทุนนะไม่คุ้มทุน ไม่คุ้มทุนที่ เราแลกมานะครับ ใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีทักทายครับ วันนี้ไม่ได้ตกปลาครับ วันนี้ไม่ได้ตกปลา เมื่อวานไปตกมาแล้วครับได้ ปลาเก๋าตัวใหญ่มา3ตัวนะฮะหลังจากที่ลงไลฟ์เสร็จก็ได้ปลาเก๋ามา3ตัว ลงไปในคลิปเรียบร้อยนะครับได้ปลาเก๋ามา3ตัวตัวใหญ่ทีเดียวเลย ดีครับดีครับนี่ มีนะฮะ มีเพื่อนๆเราเดินมาครับชาวท้องถิ่นนะ เขาน่าจะพักอยู่แถวนี้นะ อ๋อพักอยู่นี่เหรอครับอ๋อ มาจากนี่ฮะ หน้าศาลาพระพา มาพระพานี่คนฝั่งแดงไหม อ๋อโอเคโอเค รู้จักหลงไข่ปะเนี่ย หลงใหญ่หัวน้ำอะ ทำงานที่เดียวผม ทำงานด้วยกันนะหลงอะ แกอยู่ห้วยน้ำตรงนี้แกถ่ายอยู่ทางลงขึ้นตรงนี้ พอดีผมมาเนี่ยผมเอาเรือมา ผมเอาเรือเข้ามาเที่ยวพอดีจะไลฟ์สดให้ คนเพื่อนๆได้ดูกันวันนี้ นี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเรา แวะเข้ามาทักทายกันครับ <laughs> แวะมาทักทายนะ นี่นะครับ อากาศดีๆครับ วันนี้อากาศดีค่อนข้างดีครับ ไม่ร้อนมากนะ อากาศไม่ร้อนมาก นี่นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆปีนขึ้นมาบน หินก้อนที่มีรูนี้เขาเรียกว่า หัวโพง ตรงนี้บรรยากาศผมบอกเพื่อนๆตรงๆเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ ตรงนี้ใครได้มาถึงตรงนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ใครที่มาเที่ยวแล้วนะ ผมบอกได้เลยนะครับ ปีนขึ้นมาบนหินลูกนี้นะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าหัวโพรงนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของผาแดง นะครับ จุด signature อยู่ตรงนี้เลยครับ นะ สุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่ผ่านมาจังหวัดชุมพรนะครับ อย่าลืมนะ กดติดตามนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดไม่กดไม่เป็นไรครับ ถูกใจก็กดไม่ถูกใจไม่กดไม่เป็นไรครับ อย่าลืมทักทายกันนะครับ มาเที่ยวจังหวัดชุมพร สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับผมที่เข้ามารับชม